ความพร้อมของกำลังพลในการปฏิบัติภารกิจเป็นสิ่งที่สำคัญ โดยเฉพาะเรื่องความรู้ความเข้าใจในการใช้ยุทโธปกรณ์ วันนี้เราจะไปติดตามการฝึกการอบรม การใช้รถเกราะคอมมานโด V หนึ่งห้าศูนย์ ของกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูไปติดตามกันครับ
กองร้อยยานเกราะจากกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์นอกจากที่จะมีภารกิจในการลาดตระเวนระยะใกล้และไกลแล้วการเปิด Unitschool หรือโรงเรียนภายในหน่วยเพื่อถ่ายทอดการใช้และยุทธวิธีการใช้รถเกราะ V หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้กับกำลังพลกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูเป็นสิ่งที่สำคัญวันนี้เราจะไปติดตามในเรื่องนี้พร้อมๆกันครับ การทบทวนการปฏิบัติและการใช้ยุทโธปกรณ์ต่างๆเป็นสิ่งที่สำคัญในลำดับแรกที่กองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูให้ความสำคัญเพื่อให้กำลังพลมีความพร้อมในการปฏิบัติงานอยู่ตลอดเวลา รถเกราะคอมมานโด V หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์ที่สำคัญซึ่งใช้ในภารกิจการลาดตระเวนและคุ้มกันขบวนยานยนต์กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ได้จัดกำลังพลมาเพื่อปฏิบัติภารกิจนี้แต่เนื่องจากการปฏิบัติภารกิจในแต่ละครั้งนั้นจะมีกำลังพลในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องออกร่วมปฏิบัติงานด้วยและเมื่อเกิดสถานการณ์ที่พลขับไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้จึงจะเป็นอย่างยิ่งที่กำลังพลส่วนที่เหลือจะต้องสามารถทำหน้าที่พลขับได้
มัวแต่พูดมาข้างหลังอ่ะวิระระวังเนอะวิทยุ
Unitschool หรือโรงเรียนภายในหน่วยวันนี้ได้กำหนดให้กำลังพลทราบถึงสมรรถนะขีดความสามารถการใช้งานการจัดรูปขบวนรวมถึงการแก้ไขเหตุติดขัดต่างๆแต่สิ่งที่สำคัญคือความเข้าใจของการทำงานร่วมกันในภารกิจที่ได้รับมอบ กำลังพลที่เข้ารับการฝึกในวันนี้นอกจากจะมาจากส่วนปฏิบัติงานแล้วพันโทณรงค์สวนแก้วผู้บังคับกองกำลังยังให้ความสำคัญกับการฝึกในครั้งนี้ด้วยซึ่งผู้บังคับกองกำลังได้กำหนดแนวปฏิบัติไว้เป็นที่น่าสนใจว่าเมื่อตกอยู่ในภาวะคับขันไม่ว่าจะเป็นกำลังพลผู้ใดต้องสามารถนำยุทโธปกรณ์และกำลังพลออกจากพื้นที่อันตรายได้ไม่เว้นแม้กระทั่งผู้บังคับกองกำลังเอง Unitschool หรือโรงเรียนภายในหน่วยกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟูได้จัดการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่องเพื่อให้กำลังพลได้เรียนรู้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ของตนเองและสามารถทดแทนหน้าที่อื่นได้เมื่อมีเหตุจำเป็นซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพและศักยภาพในการปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพในประเทศซูดานจ่าสิบเอกลือชาญลือคำหารถ่ายภาพผมสิบเอกบรรพตกิ่งก้านรายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้าเมืองมุกจ้าประเทศซูดาน